เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีนะครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆครับสำหรับ Over Top Up นะครับ การเติมแพ็ค MIR โฟ นะครับลดลงมาทุกแพ็คเลยสำหรับ สิบ แพ็คนะครับ เราสังเกตได้จากราคาราคาในเกม สามพัน บาทตอนนี้นะครับ ราคาแพ็คใหญ่เหลืออยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ และทุกแพ็คนะครับทำการลดราคามาให้กับเพื่อนๆนะครับโคตรเยอะเลย แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะใช้บริการ
กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ พี่น้องชาวเมียโฟทุกคนนะครับที่กำลังรอคอยนะครับ การ presale ครั้งที่ สอง ของเกม Rise of Star นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งก็มีการอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับผมก็ออกมาแล้วนะสำหรับข่าวล่าสุดนะครับ เขาก็บอกว่านะครับ อตอนนี้เราได้ทำการโอน NFT นะจากการซื้อเนี่ยครั้งแรกนะครับให้กับคุณแล้วอย่างนี้นะคนที่ซื้อนะครับผมในอีเวนต์แรกในการขาย presale เนาะเขาก็บอกว่าขั้นตอนนะครับให้เรา connect อ่า WEMIX Wallet นะครับแล้วก็เข้าไปที่หน้า NFT นะครับตรง My Wallet เนาะแล้วก็เลือกเกม Rise of Star นะครับผมแล้วก็ไปตรงที่ My Item นะครับเขาก็บอกว่าเราจะเห็น NFT ของเราเนาะอ่ะโอเคครับผมผมจะเข้าไปดู NFT ของผมนะ WEMIX นะครับของผมนะเขาบอกว่าให้เข้าไป NFT นะครับแล้วก็ไปเกมเนาะ ROS Warship นะครับ Rise of Star เนาะอยู่ตรงนี้อ่ะตรง My Item นะอ่าตรงนี้นะครับผมผมก็ประกาศขายอยู่นะเออเขาก็ได้ส่งเป็น NFT มาให้กับเราแล้วนะครับ ก็มียานเรือรบ ระดับป้องกันนะของระดับ Legend เลยนะครับผมเออป้องกันระดับ Legend เลยนะครับอ่ามันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ power อ่าหนึ่งหมื่นหกพันนะครับค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เยอะจะจัดนะครับ ก็จะมี damage ด้วยบอกอ่ะเรามาดูรายละเอียดดีกว่านะครับของยานเนาะ damage ยี่สิบสองนะครับ defense พลังป้องกันสี่สิบเก้าเยอะอยู่นะ ก็จะมีการขุดด้วยนะ mining เออ อันนี้ก็น่าจะเป็นการเอ่อ ยานตัวนี้สามารถขุดได้เอา เหมือน earn เหรียญหรือเปล่านะครับผมอ่าขุดขุดแร่นะ ขุดแร่ค่ายี่สิบสองนะครับเริ่มต้นเนาะ แล้วก็ speed นะครับผม speed เจ็ดน่าจะคล้ายๆเกม turn-based หรือเปล่านะครับ ใครได้ speed เยอะกว่ากันก็ได้ออก skill ก่อนอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการบอกอะไรเนี่ย common skill ใช้ระดับ Silver Hardening ใช้สำหรับการขุดบวกหนึ่งอ๋อ มี skill ด้วยนะครับ skill ขุดบวกหนึ่งนะ ยานตัวนี้ อ๋อ ยานแต่ละยานมันจะมี skill ของใครของมันหรือเปล่านะครับ ราคาน่าจะขึ้นอยู่กับ ตรง skill นี่แหละนะครับ ข้อแตกต่างของมันเนาะ ก็จะมี ความเร็วนะครับในการขุดอนุภาค โอ้โห มีการขุดแร่นะครับ ความเร็วในการขุดแร่บวกอีก ยี่สิบ เฮ้ย นี่มันยานป้องกันหรือยานขุดวะเนี่ย <laughs> skill แปลกๆนะครับ อ่ะ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ skill หลักและนะครับผม damage บวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ห้า turn เมื่อทำการป้องกัน อ๋อ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ห้า turn เมื่อทำการป้องกันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับกองเรือ อ๋อ ก็เหมือนกองเรือใช่ป่ะ กองเรือทุก กองเรือของเรานะครับ จะเพิ่ม damage ให้ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก ห้า turn อ่า ตี ตีก็คือตี ห้า turn นะครับ ที่มีการป้องกันใช่ไหม อ๋อ นี่ก็จะน่าจะเป็นรายละเอียดนะครับของยานเนาะ อ่ะ เรามาดูยานแพลทินัมของผมดีกว่านะครับ แพลทินัมเลือด หมื่นสองพัน นะครับ อ่ะ damage ยานตัวนี้เป็นยาน damage นะครับ damage จะแรงนะ สี่สิบสอง เลยนะครับ อุ้ย speed เยอะมากนะครับผม ยาน damage เนาะ มันต้อง speed อยู่แล้วใช่ป่ะ อ่ะ defense สิบเก้า นะครับ พลังป้องกันยังไม่มีเท่าไหร่ อ๋อ อ่า เรื่อง skill ขุดเนี่ยน่าจะเหมือนกันหมดนะ มีบวกหนึ่งในการขุด แล้วก็เร่ง speed การขุด ยี่สิบ เปอร์นะครับ damage หกเปอร์เซ็นต์ อุ้ยยังน้อยกว่าด้วยนะ <laughs> ยังน้อยกว่าด้วยนะ อันนี้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ห้า turn เมื่อทำการโจมตีจะสร้าง damage หกเปอร์นะครับ อุ้ย ขนาด อ่า น่าจะเป็นเรื่องระดับเนาะ ขนาดแพลทินัมนะครับ ยัง damage ยังน้อยกว่า ยานป้องกันของ Legend นะ เออ Legend โหดกว่า เยอะด้วยนะครับ เยอะด้วยนะ แต่ว่าค่า stat เริ่มต้นเนี่ยของสายใครสายมันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมตั้งขายเฉยๆนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกนะครับ แต่ตั้งขายเฉยๆหรอกนะครับ น่าจะไม่มีใครซื้อหรอกช่วงแรกนะครับผม เพราะว่าคนยังไม่รู้หรือยังไม่ได้ความแบบความมั่นใจในเรื่องของการเอิร์นเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมตั้งขายไว้เล่นๆแหละครับผม เออ คนยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนยานดีกว่านะครับ จำนวนยานเนาะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆเขาทำการขายกันยังไงนะครับ อ่ะ ก็มีคน อุ้ย อะไรมาเนี่ย ขายโหดจัดนะ ยาน damage Legend นะครับ หมื่นเก้าพัน วีมีใครจะซื้อวะเนี่ย โอ้โห อ่ะ ขนาดขั้นนี้นะ ยังขาย สองหมื่น อุ้ย ตั้งโหดจัดนะครับ น่าจะเป็นทางพี่จีนหรือเปล่า เออ เขาตั้งขนาดนี้หรือเขาตั้งเล่นๆนะครับ หรือเขาต้องการปั่นราคาให้ยาน Legend มันสูงหรือเปล่า น่าจะเป็นไปได้นะ ขายแบบราคาโหดจัดนะ โอ้ย อันนี้มีราคาน้อยด้วยนะครับ มีราคาเบาๆด้วยนะ ราคาเบาๆน่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่าคนไทยชอบราคาถูกๆนะครับขอแค่ขายได้อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่คนจีนชอบปั่นราคานะเออดูดิเขาไม่ยอมขายแบบราคาถูกๆนะครับ เขาจะขายแบบคนโหดไปเลยอ่ะเหมือนเขาจะประมาณแบบ อ่ามองถึง คุณค่าอะไรหรือเปล่าคุณค่าของ Legend ให้มันราคาสูงๆอะไรแบบนี้เนาะอืม ก็เราดูราคากันไปคร่าวๆแล้วกันนะครับโอยาน Defense ดูดิขายเจ็ดสิบห้า WEMIX <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะถ้าราคาจริงๆอ่ะอืมแต่นี่พี่จีนเขาตั้งแบบ เขาต้องการปั่นไงปั่นราคาให้มันขึ้นมากกว่านะครับอ่ะเราดูกันแค่นี้ก็พอนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ของการประกาศนะอ่ะ การประกาศล่วงหน้านะครับของการขาย กล่องนะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่ สิบนะครับผมวันที่สิบก็คือพรุ่งนี้เนาะ เวลาห้านาฬิกาห้านาฬิกาของประเทศไทยก็จะเป็นตอนเที่ยงนะครับ ยู ที ซี นะอืมที่เขาประกาศมานะครับ ถ้าเป็นเวลาของไทยก็คือตอนเที่ยงนะครับ สิบสองนาฬิกาตรงนะครับเพื่อนๆที่กำลังจ้องหรือจองนะครับกล่องที่จะเปิด presale ในวันพรุ่งนี้นะครับผมต้องรีบแล้วนะ ตอนเที่ยงนะครับอ่าใครจะได้ Legend อะไรก็มาขิงกันได้นะครับในใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ <laughs> ผมไม่ได้ว่านะครับผมอ่ะก็ก็เพื่อนๆไปจับจองกันเองก็แล้วกันนะครับซึ่งเขาก็บอกว่านะครับ การประกาศพรุ่งนี้ ตอนเที่ยงให้ซื้อกล่องได้นะครับและก็จะทำการส่ง สินค้า Presale หรือ NFT เนี่ยเข้า WEMIX นะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยนะที่เขาจะส่งเข้ามาในนี้นะครับผม ก็จะทำการส่งวันที่ยี่สิบสองกุมภานะครับอ่าวันที่ยี่สิบสองนะเพื่อนๆจะได้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเปิดกล่องขึ้นมาแล้วใช่ป่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ นี่ก็คือเป็นหน้าลิงก์นะครับที่ทำการซื้อนะครับเพื่อนๆเซฟไปเลยนะครับตื่นเช้ามาตอนเที่ยงรอเลยนะครับมันจะหมดไวมากๆนะเพื่อนๆก็จะเห็นราคาตามนี้เลยนะครับในการซื้อกล่อง presale ล่วงหน้าเนาะจำนวนก็น่าจะเป็นจำนวนแต่เขายังไม่บอกมานะครับว่าจะขายจำนวนเท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะเท่ากันกับครั้งแรกนะครับครั้งแรกก็กล่องอ่าขั้นแรกเนี่ยขายห้าร้อยสี่ ยานนะครับอ่าขั้น กล่องที่สองนะครับกล่องที่ลุ้น Legend จริงๆก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบสอง กล่องนะครับในราคาห้าสิบหก WEMIX นะเพื่อนๆก็ ไปนั่งจับเวลาเอานะครับผมนี่ก็จะเป็นเวลาอีกสิบเจ็ดชั่วโมงนะสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมก็จะถึงเวลาในการเปิด presale แล้วนะครับในวันที่สิบ ตอนเที่ยงพรุ่งนี้นะโอเคคลิปนี้ก็เป็นข่าวสารนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับและก็รายละเอียดต่างๆว่าเราได้ยานจริงไหมจากการ presale ละกันนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปรอดูละกันนะครับใครได้หรือไงก็อย่าลืมมาขิงในใต้คลิปนี้ละกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ละกันครับใครชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม